บรรจุกระสุนได้ถึงเก้านัดนะฮะในโม่ ถือเป็นเจ้าจิ๋วลูกดกอีกหนึ่งกระบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตยิงเป็นแบบ double เลยแล้วกันนะครับ อ่า วันนี้ผม test ด้วย ซี ซี ไอ นะฮะ ซี ซี ไอ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ J Action Guy วันนี้ก็จะมีปืนลูกโม่สวยๆหนึ่งกระบอกมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวปืนกัน อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ Taurus M เก้าสี่ นะฮะ เป็นปืนขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ นะฮะ ใช้กระสุน จุดสองสอง แอล อาร์ อ่าตัว เอ็ม เก้าสี่ ตัวนี้นะฮะ เป็นปืนโครงเล็กของเทารัสอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความกระทัดรัด เล็กแต่แฝงไปด้วยความจุของกระสุนนะฮะ ซึ่งเจ้าเทารัสกระบอกนี้ สามารถบรรจุกระสุนได้ถึง เก้า นัดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวปืนกัน เทารัส เอ็ม เก้าสี่ จุดสองสอง แอล อาร์ ตัวนี้นะครับ ทำจากสแตนเลสทั้งกระบอกนะครับ โดยทำการปัดเงาไว้อย่างสวยงามโดยเจ้าตัวนี้ใช้กระสุนขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้น บรรจุกระสุนได้ถึง เก้า นัดนะฮะ ในโม่ ถือเป็นเจ้าจิ๋วลูกดกอีกหนึ่งกระบอกนะครับ เจ้าเทารัสตัวนี้มีความยาวลำกล้องเพียงแค่ สอง นิ้วนะครับ สอง นิ้ว แต่เห็นลำกล้องสั้นๆแบบนี้นะฮะ ความแม่นยำของเขาถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ เพราะเจ้ารุ่นนี้เทารัสได้ให้ศูนย์หลังมาแบบปรับได้นะครับสี่ทิศทางนะฮะ อีกทั้งศูนย์หน้าเนี่ยก็ยังได้ฝังพลาสติกสีแดงเอาไว้นะฮะที่ใบศูนย์นะครับ และศูนย์หลังเนี่ยเขาก็ยังมีกรอบ เป็นรูปตัว ยู เห็นไหมฮะ เป็นรูปตัว ยู สีขาวอยู่ มันทำให้เราเล็งได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวปืนมีความยาวทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง มิล ความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลนะครับ ส่วนน้ำหนักไกเนี่ย ถ้าเป็นไก double เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก สิบสี่ ปอนด์นะครับส่วนไกซิงเกิลเนี่ยค่อนข้างเบาเลยนะฮะ อยู่ที่ สาม ปอนด์ครึ่งนะครับ ส่วน safety ของเขาก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็เป็นเหมือนปืนลูกโม่ทั่วไปก็คืออาศัย transfer bar นะครับ เพื่อส่งกำลังใน ส่งกำลังจากนกสับ ไปถึงตัวเข็มแทงชนวนที่อยู่ภายในนี้นะฮะ เมื่อนกชิดโครงตัว transfer bar ก็จะหลบลงไปด้านล่างนะครับ ก็จะทำให้นกเนี่ยตีไปไม่ถึงท้ายเข็มแทงชนวนนะฮะ พูดง่ายๆว่าตกหล่นมันก็ไม่มีการลั่นนะครับ ตัวนี้ ที่ตัวปืนด้านซ้ายนะครับที่ตัวปืนด้านซ้ายบริเวณลำกล้อง นะฮะก็จะมีชื่อยี่ห้อเทารัสอยู่นะครับมีชื่อยี่ห้อเทารัสอยู่ ส่วนด้านขวานะครับด้านขวาของตัวปืนนะครับ ด้านขวา ที่บริเวณลำกล้องเหมือนกันนะฮะก็จะมีระบุขนาดกระสุนนะครับจุดสองสอง แอล อาร์ นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็น number ของปืนนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะฮะ number ของปืนแล้วก็ระบุว่า made in Brazil นะครับส่วนตรงนี้ก็จะมีโลโก้เทารัสอยู่นะครับ อ่า สังเกตที่ลำกล้องนะครับที่ลำกล้อง เจ้าตัวนี้เนี่ย เห็นไหมฮะ ที่ก้านคัดปอกเนี่ยจะเป็นแบบเปลือยนะฮะจะไม่มีฝักหุ้มก้านนะฮะ เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นแบบเปลือยจะไม่มีฝักหุ้มก้านคัดปอกนะฮะทำให้มันสามารถลดน้ำหนักตัวปืนไปได้พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับที่ บริเวณ โม่นะฮะที่โม่แล้วกันนะครับ ที่โม่เนี่ยมันจะมีตัวล็อก สองจุดด้วยกันนะครับซึ่งปกติเนี่ยตัวล็อกก็จะอยู่ฝั่งท้ายโม่ ทางท้ายโม่นะครับก็คือบริเวณในนี้นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยเขาจะมี ตรงนี้มาให้นะฮะเป็นจุดล็อกโม่อีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งก็ เพิ่มความแข็งแรงขึ้นมาได้ มากขึ้นนะฮะ อ่า จริงๆแล้วโดยส่วนตัว นะฮะ ถ้าเป็นปืนขนาดจุดสองสองนะครับหรือปืนที่ใช้กระสุนชนวนริมนะฮะ ผมจะชอบใช้ลูกโม่มากกว่า semi-auto นะครับเพราะว่า ปืนลูกโม่เนี่ย ถ้ากระสุนนัดใดที่เกิดด้านขึ้นมาหรือว่าสับไม่แตกนะฮะเราสามารถเหนี่ยวนัดต่อต่อไปได้เลยนะครับ โดยถ้าเป็น semi-auto เนี่ยมันจะยิงต่อไม่ได้นะฮะคือเราต้องคัดลูกออกก่อนนะฮะ เพราะว่าโดยสถิตินะฮะกระสุนชนวนริมเนี่ยมันมีโอกาสสับไม่แตกมากกว่ากระสุนชนวนกลางนะฮะ ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นจุดสองสองนะฮะซึ่งเป็นกระสุนชนวนริมเนี่ย ผมไว้ใจปืนลูกโม่มากกว่านะฮะ โอเค ครับก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเจ้าเทารัส เอ็ม เก้าสิบสี่ ขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ ตัวนี้ดูกันนะครับ ว่ากลุ่มมันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตยิงเป็นแบบ double เลยแล้วกันนะครับอ่า วันนี้ผม test ด้วย ซี ซี ไอ นะฮะ ซี ซี ไอ เหลืออยู่หกนัดพอดีเลยเดี๋ยวผมจะ test ให้เพื่อนๆดูห้านัดนะฮะ ส่วนอีกนัดหนึ่งเดี๋ยวจะเก็บไว้ทำ short clip นะฮะ เดี๋ยวลองดูกัน โอเค ยิงจบนะฮะห้านัด ไปดูครับ ที่ระยะสิบเมตร อ่ากลุ่มก็โอเคอยู่นะฮะสำหรับการยิง double ต่ำไปหน่อยนะฮะ สิบเมตร กับเจ้าตัวนี้นะครับ เทารัส เอ็ม เก้าสิบสี่ จุดสองสอง แอล อาร์ ครับก็สำหรับเทารัส เอ็ม เก้าสิบสี่ ขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ นะฮะผมก็ได้ test ให้เพื่อนๆดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่ยิงสนุกอีกหนึ่งกระบอกเลยทีเดียวนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง J Action Guy ไว้นะครับเดี๋ยวถ้ารอบหน้ามีปืนกระบอกใหม่เข้ามาจะได้ไม่พลาดชมกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมีแผนเดินทางท่องเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์นี้นะฮะ ผมก็ขอให้เพื่อนๆเดินทางท่องเที่ยว ด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ